นี่เรา นั่นนะคะ มัน
แมงเต่าตอม
ที่คันของเรา นี่ก็จะเป็นข้าวโพด ข้าวโพดของแคทเอง ข้างล่าง ข้างนอก เริ่มออกดอกกันแล้วค่ะ เราหยุดฉีดยาก่อนนะคะ เราเป็นฝักเราถึงจะฉีดไหม สองรอบก็จะจบแล้วนะคะ อืม มันคันนา นี่นะคะ มันเริ่มโตแล้ว นี่นะคะ เละๆแล้ว ฝนตกนะคะ แฉะๆ ไม่ลื่นก็ดีเลย แค่ไหนแล้ว ลื่นมาก นั่นนะคะ มันเรา มันเราอยู่นู่น คัน นี่ก็โพดเรา นะคะ เป็นเงินได้หมดเลย ไอ้ ปุ๋ยไปนะคะ
เหมือนข้าวโพดว่าข้าวฟ่างว่ะ
อันนี้ อันนี้ต้นข้าวฟ่างนะคะ นี่ข้าวฟ่าง ข้าวฟ่างหวานนะคะ โคตรเหมือนข้าวโพดเลย ข้าวฟ่างทำไมเหมือนข้าวโพดอ่ะ เหมือนข้าวโพด ข้าวฟ่าง ฟางเราก็ปลูกนะคะ เมื่อกี้แวบๆเห็นมันเถา เถาฟัก เดินนะคะ เละเทะมากเลย ฝนตกเยอะมาก อือหือ แชร์หาข้าวโพดหน่อยนะคะโหนี่ โอ้ ตรงไหนที่ห่างๆต้นแบบใหญ่มาก ระยะห่าง นี่นะคะ เอาแวะดูข้าวโพด มันอยู่ติดกับมันนะคะ เดี๋ยวนะให้ดูข้างหลัง กำลังออกดอกนะคะ ฝนตกจนน้ำขังเลยค่ะ ขังร่องมันเลยนะคะ